สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนก็ยังพบกับคุณครูบูมและเราก็ยังอยู่กันในหน่วยที่สองเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับซึ่งในคราวที่แล้วพวกเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับถึงวิธีการนำเข้าฉากเปลี่ยนฉากของตัวละครในภาษา Scratch นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการใส่คำสั่งโต้ตอบภายในโปรแกรมภาษา Scratch กันนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่งการกระจายเพื่อให้ตัวละครนั้นทำตามคำสั่งอย่างต่อเนื่องที่สลับไปสลับมาระหว่างสองตัวละครนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปที่โปรแกรม Scratch กันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Scratch มาแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปที่เหตุการณ์นะครับ จากนั้นก่อนเริ่มเขียนโปรแกรมคุณครูขอเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะ ให้เรานำเมื่อคลิกออกมา โดยวันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้วิธีการส่งกระจายโค้ดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเขียนโค้ดสลับไปสลับมาระหว่างตัวละครเนาะ เราก็จะใช้ เมื่อฉันได้รับ แล้วก็กระจายตัวนี้เลยนะ อ่าจากนั้นคุณครูจะให้น้องค้างคาวทักทายกับพี่หมีนะครับ โดยคุณครูจะเอาไปที่พูด สวัสดี แล้วนี้นะ ใช้การส่งกระจายตัวนี้ เพื่อไปให้พี่หมีในการตอบกลับเรามา จากนั้นก็ไปที่พี่หมีนะครับ แล้วเราก็นำเมื่อฉันได้รับ เมื่อกี้การส่งกระจายของเราเป็นอะไรนะ กลับไปดูก่อนสิ นี่เขียนว่าข้อความหนึ่งใช่ไหม งั้นเราก็ไปที่ฉันเมื่อได้รับของพี่หมี แล้วเลือกเป็นข้อความหนึ่งเหมือนกัน จากนั้น ก็กดพูด แล้วก็ลองรันกันดูเลยนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าค้างคาวสวัสดี พอค้างคาวพูดจบก็จะหมีก็สวัสดีตอบนะครับ เป็นการตอบกลับระหว่างสคริปต์นะครับ โดยใช้คำสั่งการกระจาย เดี๋ยวเราจะมาลองทำบทสนทนาสั้นๆกันดูนะครับ โดยจะให้ทั้งสองตัวนั้นได้แนะนำตัวซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สลับกันพูดไปมาไปมานะครับ อ่าลองเขียนสคริปต์ตามนี้เลยนะ อ่าเมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองรันกันดูเลยนะ นี่นะครับนักเรียนเราจะเห็นได้ว่าการส่งกระจายนะจะต้องเชื่อมโยงกันตรงนี้นะครับ โดยชื่อจะต้องเหมือนกันนะครับ เพื่อจะส่งกระจายไปถูกตัวนะครับ เช่นข้อความหนึ่งก็ต้องเมื่อได้รับข้อความหนึ่งของอันถัดไป ข้อความสองก็ต้องได้รับข้อความสองของอันถัดไปนะครับ เพื่อให้เราสามารถส่งไปมาระหว่างกันได้นะครับ เป็นการส่งกระจายของสคริปต์ว่าอะไรควรรันต่อไปในลำดับถัดไป ถึงแม้จะไม่ใช่เขียนสคริปต์ในช่องเดียวกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย มันไม่ได้ยากเลยนะวิธีการส่งกระจายของสคริปต์ Scratch นะครับ ถ้ายังไงฝากนักเรียนไปทำใบงานให้คุณครูด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ